สุดท้ายแล้ว คือมันมีปมดราม่านะครับ
ครับ
หลายคนมองว่าเอ้ยพระจันทร์ฉายเนี่ยแอคอาร์ตเปล่า เวลารับวงรับไหว้บนเวทีเนี่ยไม่ค่อยรับ
หมายถึงไฟท์กับคมเพชร
เออ
ถูกปะ
นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าเคลียร์ดราม่าหน่อยฮะเคลียร์ดราม่าหน่อย
เออเคลียร์ดราม่าหน่อยมัน วันนั้นเป็นยังไงนนท์เล่านิดนึง
มันดราม่ามันมันเป็น คือตอนนั้นน่ะ มันหมดยกแล้วพี่
ครับ
มันเป้งหมดยกแล้ว แล้วผมโดนเตะ อ่ะพอผมโดนเตะปุ๊บเนี่ย น้องมันก็ยังไม่ได้ขอโทษอะไรผม เขาก็เหมือนกับว่า ยืนมองผมอะไรผมเงี้ย อ้าวหมดยกแล้วเตะผมผมก็ยืนยืนมองเขาอ่าแต่พอผมถามว่าตอนน้องที่ตอนที่น้องก้มไปไปไปยกไปรับไหว้ผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่ใช่ว่าผมเดินหนีนะผมก็ยังเอามือผมไปรับไหว้น้องเขานะ
อืม
อืมมันเป็นแค่จังหวะนะ
ลงมาจากเวทีปุ๊บน้องผมน้องคมเพชรกับผมเนี่ยก็ยังเหมือนปกติทุกอย่างไม่มีอะไรโกรธแค้นอะไรกันพี่ก็
อืมอืม อืม
ก็ผมยังเดินเข้าไปขอโทษน้องเลย
เออ
ผมไม่ขอโทษที่มุมน้ำเงินเลยด้วยพี่ในห้องพักเลย
ครับ อันนี้อันนี้เห็นอยู่เราบรรยายเกมอยู่
คือมันเป็นแค่จังหวะจังหวะนั้นที่อาจจะยังไม่ได้อะไรกันไม่ได้ไหว้ไม่ได้ขอโทษอะไรกันแค่
อืม
ครับผม
จังหวะนิดเดียวตรงนั้น
ครับ
ใช่ครับพี่แล้วมันก็เลยเกิดมาเป็นประประเด็นแบบเหมือนพวกดราม่าพวกพวกแบบเอาง่ายๆพวกโลกสวยอะว่าเรา
อ่า
อ่า
อืม
และอีกอย่างอะมันเป็น เอฟ ซี ของน้องคมเพชรด้วย
ครับ
ครับผม
แต่แต่ว่า
มันก็เลยมาว่าเรามันก็เลยโจมตีกันโจมตีกัน
อ่าอ่า
อืม
แต่ผมไม่ได้ไปใส่ใจเลยพี่
ที่
ผมก็ปล่อยให้เขาโจมอยากโจมตีโจมตีเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะพี่
ครับ
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ของเราก็มีของน้องคมเพชรก็มีครับเราก็ปล่อยแล้วแต่เขาอยากเราไม่มีเรามีหน้าที่ชกอ่าเราชกเสร็จเราอาชีพเดียวกันแล้วยังเป็นเราชกเสร็จเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับเราไม่ได้ไปแบบ
ครับ ครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยชกเสร็จกูต้องลงมามาไล่ฆ่าไล่ฟันมันมันคือมันไม่ใช่น้ำใจนักกีฬาพี่ผมว่า
ครับ เออแต่ว่าหลังเกมเนี่ยนนท์ก็ไปเข้าไปที่มุมน้ำเงิน
นั่นพื้นหมดเลย
อืม
อืม
เข้าไปขอโทษ ทีมงาน
ใช่ครับ
สตาฟกองเชียร์
ผมเข้าไปขอโทษแล้วก็เข้าไปแล้วก็ทุกคนที่จะเห็นว่า
อืม
คอมเมนต์ที่ผมคอมเมนต์กับน้องเนี่ยไปอ่านได้เลยพี่ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ลูกน้องลงคู่กับแฟน น้องจะต่อยเสร็จที่ว่าผมไปคอมเมนต์หมดน้องก็มาคอมเมนต์ผม
อืมอืม อืม
ทุกอย่างมัน
อืม
คือมันไม่มีอะไรในกอไผ่อ่ะ
คือมันไอ้นี่มัน
คือแฟนมวยอะดราม่ากันมันเองนะนักมวยเขาไม่
เออ
ใช่ครับมันมันมันเป็น
ได้มีอะไรเลยถูกป่ะอืมก็ยังเหมือนเดิมพี่น้องกัน
ใช่ ครับแล้วก็ทีมงานคมเพชรนะครับผมอันนี้เห็นกับตา
ครับ ครับ
คือพระจันทร์ฉายเข้าไปขอโทษที่ห้องแต่งตัว
อืมอืมอืม
นะครับเข้าไปคุย
ครับผมผมขอโทษทั้งน้าไพโรจน์ทั้งท้องคมเพชร
ครับ
ทั้งทีมงานเขาหลายๆคนเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นนะผมเดินเข้าไปขอโทษ
อืมอืม
อืม
เกือบทุกคนครับผม
ครับ
อืม
จริงๆก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะอย่างนี้เพราะเราอยู่ในเวทีเราก็เห็นกันอยู่แล้วแต่เพื่อนๆหลายคนที่ดูถ่ายทอดสดไม่เห็นกัน
ขอโทษผม แล้วอีกอย่างอะพี่เรื่องประเด็นดราม่าคือว่าหาผมแอคอาร์ตอย่างงู้นนี้เนี่ยมัน
เออเออ
แอคอาร์ตแอคอาร์ตแอคอาร์ต
มันคือ
ไอ้นนท์แอคอาร์ตเปล่า
คือมันเป็นเรื่องปกติพี่ คือมันเป็นเรื่องปกติแล้ว
อ่า
ผมไปไหนแล้วแต่มีแต่คนแบบว่าไอ้เคียมันแอคอาร์ตอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติพี่
คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์
แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ
ผมเลยบอกว่าแล้วแล้วผมก็เคย แล้วผมก็ไม่ได้แคร์นะพี่ผมถามว่า
อืม
ถ้าคุณมองผมแค่ภายนอกอ่ะ คุณก็อย่ามายุคุณก็รู้จักผมแค่นั้นแหละ
อ่า
แต่คุณลองมาได้สัมผัสกับผมจริงๆดิแล้วคุณจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนยังไง
อืม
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 จะหาผมเป็นคนบ้าเป็นคนบอเลยก็ได้
อืม
<laughs>
โอ้
เฮ้ย
เออแล้วผมแล้วผมเชื่อคนหนึ่งอ่ะ
ผม